ตามว่าฉันจะใส่ชุดว่ายน้
ค่ะ ก็ใส่แล้วเรียบร้อยค่ะไทรอัมค่ะ
ห่างหายไปนานไหมคะสากับชุดว่ายน้ำ
ก็นานนานหลายปีเหมือนกันนะคะน่าจะมีอย่างต่ำประมาณ3-4 ปีอะค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจกลับมาครั้งนี้
ก็ summer แล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้เดินอะไรแบบนี้มานานแล้วถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่อะไรเงี้ยก็ไม่มีอะค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออรับงานนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะ
มีเขินๆไหมหายไปนานกลับมา
ก็เลย ก็เขินเหมือนกันนะ เมื่อกี้อยู่หลังเวทีก็มือไม้สั่นอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ยิ่งออกเป็นคนสุดท้ายด้วยอะค่ะ มันก็แบบกดดันนิดนึงค่ะ
ำเดินแบบแล้วปีนี้จะมีถ่ายแบบอะไร
ปีนี้มีไหม็
ก คิดว่าไม่อะค่ะ คิดว่าไม่ค่ะ ก็เดินแค่นี้พอละเป็นน้ำจิ้ม
ติดต่อมาเยอะไหมปีนี้
ไม่ติดต่อ
เล็กๆก็มีทุกปีอะค่ะ เหมือนเดิมทุกปีอะค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอย่างที่บอกว่าถ้าจะถ่ายชุดว่ายน้ำคงต้องดูคอนเซปต์ดูอะไรอย่างงี้ก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ
อืม
ยังไม่พร้อมเพราะอะไร
ด้วย ก็หลาย ๆ อย่างช่วงนี้อ้วน <laughs> ช่วงนี้ตัวหนาๆนิดนึงก็เลยแบบว่ายังไม่ถ่ายดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่อ้วนเหรอ เรียกว่าขอฟิตหุ่นให้ firm ก่อน
ใช่ ถ้าจะถ่ายจริงๆคงต้องฟิตมากอ่ะ
อืม
มี limit ในการถ่ายไหมครับพี่สาวว่าจะต้องแบบเท่านี้เท่านี้เท่านี้หรือว่าไม่มี limit เลย
ติดต่อมามันหวือหวาเกิน
เอ้ยมันก็ต้องมี limit แหละเวลาถ่ายอะไรเงี้ยจะแก้หมดก็ใช่กระไรนะ เดี๋ยวแม่จะตีหัวเอา ก็ต้องดูดูนิดนึงอะค่ะ ก็เอาให้ดูให้เหมาะสมอะค่ะชุดว่ายน้ำมันก็คงต้องคอนเซ็ปต์คงต้องเป็นชุดว่ายน้ำอะค่ะ คงไม่ใช่นูดหรือโป๊เปลือยอะไรขนาดนั้นนะคะ
แล้วต้องขออนุญาตแม่คุณแม่ก่อน
อะไรนะคะ
ช่วงนี้จะมีผลงานอะไรให้ติดตาม
ช่วงนี้ก็มีพวกแฟชั่นโชว์เนี่ยแหละค่ะละครเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ระบบภายในยังไม่เรียบร้อยเลยเนอะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะอือฮึ
ถามถึงเรื่อง หัวใจนิดนึงตอนนี้เป็นไง
ก็เหมือนเดิมค่ะ มีแต่งานงานงานแล้วก็งานค่ะ
คือตอนนี้เอาแต่งานอย่างเดียวเลย
เอาแต่งานอย่างเดียวค่ะ เอาเงินก่อน ผู้ชายรอก่อนแล้วกันนะ ขอเก็บเงินก่อนนะคะ
คือไม่มีใครเข้ามา
ก็มีบ้างอะค่ะ ก็มีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากก็ยังเป็นเพื่อนๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกว่ายังไม่ค่อย อยากอะไรเท่าไหร่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากอยู่แบบนี้ชิลๆสบายๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราเจอคนที่มันแบบลงตัวจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก ก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้อะค่ะโตแล้วมั้ง
เรียกว่าอยู่ในช่วงขอเลือกอยู่หรือเปล่า
โอ้ขอเลือกหรือเปล่าเหรอ ก็ดูไปเรื่อยๆอะค่ะ ยังไม่ตัดสินใจ ไม่ได้ปิดตัวเองค่ะ แต่ว่าอาจจะเลือกเยอะขึ้น เรื่องเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเลือกคนที่แบบเคมีตรงกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาศึกษานิสัยกันมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบจะไม่แน่อาจจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บแต่งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ก็คือยังหาคนที่เคมีตรงกัน
ยังไม่เจอค่ะ ยังไม่เจอค่ะ ไม่อยากปรับตัวเองเยอะแล้วอะค่ะ เหนื่อย
ตอนนี้สเปคหนุ่มของสาวเป็นยังไงสเปคที่จะเข้ามาตอนนี้
อะไรก็ได้ขอให้เคมีตรงกัน เป็นอันใช้ได้
แสดงว่าอยากแต่งงาน
เอ้ยถ้ามีโกรธนะเนี่ย <laughs> ก็มีบ้างเล็กน้อย เพราะว่าเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันก็ไปกันเยอะ เยอะมากแล้ว
ก็มีแอบหวั่นๆเหมือนกัน
ก็แอบหวั่นกลัวจะขึ้นคานเหมือนกันแหละบางทีนะ
ก็อย่าเลือกเยอะสิ
ว้าย มันก็ต้องเลือกนิดนึงอ่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเจอคนที่เคมีตรงกันก็ไม่แน่อาจจะปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม เรียกว่าคนนี้คนใหม่จะต้องแบบว่าเป๊ะแล้วแต่งเลยไหมหรือเก็บยบแล้วแต่งเลยไหมทีเดียว
ก็ หรือจะไม่บอกใครเลยก็ได้นะอาจจะปุ๊บปั๊บท้องมีลูกเลยก็ได้โอ
โอ้ยเธอเลิศอ่ะ
้ย
เธอก้าวกระโดดอ่ะ
ก้าวกระโดดไม่ใช่ก็คงไปเรื่อยๆค่ะยังไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆแล้วก็ถ้ามีแล้วจะบอกละกันแต่ตอนนี้ยังค่ะ
อืม อืม
ขออนุญาตถามต้ายังได้คุยกันอยู่ไหม
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
อืมอย่างล่าสุดเขามีลูกกับสาวออกมาอะไรเงี้ย
เอาล่ะคะก็ดีแล้วค่ะถ้าเขา happy ถ้าเขามีความสุขเราก็มีความสุขกับเขาด้วยอะค่ะก็เราก็ยังมีแต่สิ่งดีๆให้กันเสมอละค่ะก็ถ้าเขา
เขาดีใจด้วย อืม
happy เขามีความสุขแล้วเขาก็เลือกคนที่เขารู้สึกว่าเออคนนี้ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากให้ประคับประคองแล้วก็ดูแลกันดีๆไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
คือตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว
ปีน่าจะปีกว่าปีนึงน่าจะประมาณปีนึงค่ะ
ที่ไม่ได้คุยไม่ได้ไม่ได้เจอหน้า
ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้เจอเลยเจอแต่เพื่อนๆของพี่ต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอตัว
อืม